สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 18 เมษายน 2563 นะครับ เช้าวันนี้นะครับ อากาศที่โคราชค่อนข้างเย็นนะครับ เนื่องจากมีฝนตกนะครับ ก็ผมก็ถือโอกาสนะครับที่จะมาบอกเล่าบอกกล่าว หรือมาแนะนำนะครับ ให้รู้จักกับโปรแกรม SmartPAD นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ได้นำนะครับฐานข้อมูลสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่า GIS ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงต่ำมาคำนวณมาวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Power Flow Analysis นะครับ เพื่อชี้เป้านะครับให้รู้ว่านะครับระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ทั่วประเทศตัวนี้นะครับ มีปัญหาการจ่ายไฟอะไรบ้าง เช่น มีหม้อแปลง overload อยู่ที่ไหน มีแรงดันตกอยู่ที่ไหน มีหน่วยสูญเสียทางด้าน Technical Loss ในระบบจำหน่ายแรงต่ำเท่าไหร่ โครงข่ายการจ่ายไฟมีประสิทธิภาพหรือไม่ สิ่งเหล่านี้นะครับ โปรแกรม SmartPAD ทำได้ตั้งแต่ปี 2555 คือเมื่อ 8 ปีที่แล้ว คือ 8 ปีที่แล้วนะครับ เราทำได้ จากข้อมูลสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ปี 2562 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีหม้อแปลงที่ติดตั้งอยู่ในระบบจำหน่าย ประมาณ 300,000 เครื่อง ระบบจำหน่าย ความยาวระบบจำหน่ายแรงต่ำประมาณ 500,000 วงจรกิโลเมตร มีมิเตอร์ผู้ใช้ไฟที่ติดตั้งอยู่ในระบบแรงต่ำประมาณ 20 ล้านเครื่องนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ถูกจัดเก็บไว้ในระบบ GIS หมดแล้วนะ ถ้า Export เพื่อที่จะนำไปคำนวณด้วยโปรแกรม SmartPAD เนี่ยสามารถ Export เข้ามาเก็บอยู่ใน Handy Drive นะครับ ขนาด 8 จิกเพียงอันเดียวครับ ข้อมูลทั่วประเทศสามารถนำไปคำนวณด้วยโปรแกรม SmartPAD ได้ด้วย Handy Drive เพียงอันเดียวครับ ปัจจุบันข้อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีสำนักงานที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับการไฟฟ้าชั้น 1 2 3 แล้วการไฟฟ้าสาขารวมถึงการไฟฟ้าสาขาย่อยเนี่ยทั้งหมดอยู่ทั่วประเทศอยู่ประมาณเกือบ 1,000 แห่งนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าเหล่านี้นะครับมีและก็มีศักยภาพ ที่จะนำโปรแกรม SmartPAD ไปช่วย ให้เขาวิเคราะห์ ระบบการจ่ายไฟในพื้นที่ของเขา ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เพื่อเขาจะได้ วางแผน ป้องกันและแก้ไข นะครับ ดังนั้นทุกๆคนทุกๆการไฟฟ้ามีโอกาสได้เข้าถึง ได้รับรู้ ได้ใช้งาน โปรแกรม SmartPAD เป็นแล้วก็นำไปใช้งานได้ ผมจะใช้เวลาเพียง ประมาณ 5 นาทีในการสาธิตใน 5 ขั้นตอน ครับคือตั้งแต่ ขั้นตอน ติดตั้งโปรแกรม นำข้อมูลเข้า นะครับแล้วก็คำนวณ power flow นำข้อมูลออกแล้วก็การจัดทำรายงานทั้ง 5 ขั้นตอนนะครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละขั้นตอนนั้นสามารถติดตามวิดีโอนะครับ ในตอนต่อๆไปได้นะครับผมเชื่อว่าถ้า ทุกหน่วยงานช่วยกันทำนะครับ ผมเชื่อว่าภายในระยะเวลา 1 วัน ทั่วประเทศนะครับเราสามารถทราบในสิ่งที่ผมพูดว่าปัญหา ระบบการจ่ายไฟแรงต่ำทั้งหมด เราทราบได้ภายใน 1 วันครับติดตามชมครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับตาม QR code ตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดก็เราก็จะได้เป็น zip ไฟล์ SmartPAD ตัวนี้ครับวิธีติดตั้งก็ทำการแตกไฟล์ออกมาครับ เนี่ยกำลังนะครับติดตั้งนะเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งครับก็จะเป็นเนี่ย โฟลเดอร์ที่เราแตกออกมาเข้าไปดูครับเห็นว่า จะมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้อมูลนะครับตัวนี้ใน Input นะตัวอย่างข้อมูลที่ผมทำการ Export มาจากระบบ GIS นะครับซึ่ง นะครับเป็นข้อมูลนะครับตรงนี้เป็นสถานีตรงนี้สถานีบัวใหญ่นะอันนี้ตาม feeder นะมี feeder ตัวนี้ผมดู feeder หนึ่ง feeder หนึ่งก็จะมีหม้อแปลงอยู่ทั้งหมด 244 เครื่องนะที่เกาะอยู่ก็จะมีทั้งหม้อแปลงผู้ใช้ไฟนะปะปนมาด้วยไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งการ Export ตรงนี้นะก็เหมือนโครงสร้างถ้าเข้าไป เคย Export จาก GIS ก็จะมีโครงสร้างที่เป็น Dixieland แต่ตอนนี้ผมใช้ PSS Adapt นะครับไปเลือก PS Adapt นะ ในส่วนของที่ใช้ใน GIS นะครับ มานะ ต่อไปก็คือนำข้อมูลเข้าครับนำข้อมูลเข้าก็ มาที่ตัวโปรแกรมนะในโฟลเดอร์ที่เราแตกมาเมื่อกี้นะไปหาที่คำว่า SmartPAD นะครับ smartpad.exe ใช่ไหมตรงนี้นะ นี่เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการใส่ username 0 password 0นะเรียบร้อยครับตอนนี้ก็จะนำเข้า calculate นะครับแล้วโหลด full แล้วก็มา auto ตรงนี้ครับนะครับ เราก็ไปที่ นะ ตัวอย่างที่มีให้ใน Input นะครับตรงนี้ผมเอาสถานีบัวใหญ่นะครับเอา feeder 1นะ SmartPAD เวอร์ชันนี้จะสามารถคำนวณหม้อแปลงได้ทีละไม่เกิน 500 เครื่องนะตัวนี้ผมใช้แค่ เอาตัวอย่างสัก 5 เครื่องนะอันนี้คือการนำเข้านะครับ ก่อนนำเข้าเราจะมี กำหนดรูปแบบของโหลดนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าระบบจำหน่ายแรงต่ำของเรานะครับ มีการสำรวจเฟสมิเตอร์ถูกต้องเราก็เลือก existing line นะถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราไม่ได้สำรวจเฟส มิเตอร์เฟสมิเตอร์ไม่ถูกต้องเราก็ใช้ไปเลือกที่ load sharing for existing line ตัวนี้นะผมจะเลือกเป็น existing line ก็กดโอเคนะ ช่วงนี้นะครับ โปรแกรมก็ จะนำเข้านะครับ พร้อมคำนวณ power flow ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้กำลังคำนวณก็จะใช้เวลาประมาณ 3 วินาทีนะครับ ต่อเฉลี่ยนะครับ ประมาณต่อหม้อแปลงหนึ่งเครื่องในการคำนวณนะครับ5 เครื่องนะนำเข้าพร้อมคำนวณเป็นขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนที่3เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับนะผลการคำนวณก็อยู่ตรงนี้ก็แท็บ Auto Analysis เห็นว่า มีหม้อแปลงหมายเลขหม้อแปลงนะเห็นว่า overload ไหมนะครับโหลดเท่าไหร่นะครับ มีหน่วยสูญเสียใน technical loss ในระบบจำหน่ายต่ำเท่าไหร่นะครับก็ กี่กิโลวัตต์นะครับ มีแรงดันนะมีแรงดันตกไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ มีประสิทธิภาพ ในการจ่ายไฟเท่าไหร่โครงสร้างนะโครงสร้างของระบบต่างๆจ่ายไฟเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็จะทำการต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอน Export ข้อมูลนะครับ จากผลคำนวณเมื่อกี้ไปเก็บ เพื่อที่จะ ก็มาเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Output กันเลยนะตั้งชื่อเป็น สถานีบัวใหญ่ BUY feeder 1ครับ BUY 01เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดโปรแกรมแล้วครับนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะเดี๋ยวมาดูที่ Output นะครับ เห็นว่ามันจะได้ไฟล์เป็นไฟล์ที่ Export มาจะเป็น text file นะครับนามสกุล .dat เพราะฉะนั้น ผมจะเปิด Excel นะครับ เปิด Excel เพื่อจะแปลงให้เป็น Excel นะผมก็จะทำการ นะครับ เปิดนะครับ <coughs> เปิดโปรแกรมนะครับ Excel แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ Output เมื่อกี้ผลการคำนวณนะที่เป็น .dat เมื่อกี้นะ เปิดเข้ามานะ เรียบร้อยนะ จะเป็นตัวคั่นนะมีตัวคั่นเป็นจุลภาค อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึก เป็น Excel นะครับ เป็นชนิดไฟล์ Excel นะครับ ตั้งชื่อเป็นสายบัวใหญ่ BUY feeder 1นะครับ บันทึกนะเรียบร้อยแล้วครับนะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้ผมว่าทุกการไฟฟ้าทั่วประเทศนะสามารถนำไป ปฏิบัติได้ด้วยตัวเองนะครับ เห็นว่าสามารถ คำนวณ power flow ได้เองเลยครับนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอน การทำรายงานนะครับ บน GIS ผมก็ใช้โปรแกรม เปิดโปรแกรม ผมใช้โปรแกรม ArcMap นะครับ ในส่วนของที่จะนำไฟล์ Excel เมื่อกี้มาแสดงผลใน GIS ใช่ไหมครับ ถ้าเรานำไฟล์เมื่อกี้ผลการคำนวณเมื่อกี้นะเข้ามาเชื่อมกับ หรือมาจอยเข้ากับ table ของ ตารางที่เป็น ส่วนของ GIS นะเราก็สามารถใช้ขีดความสามารถของ GIS แสดง สีต่างๆได้นะครับ คัดกรองต่างๆ ตามที่เราต้องการนะอยากจะแสดงเฉพาะ แปลงที่เป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแสดงเฉพาะที่อยู่ในขอบเขตของการไฟฟ้าที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้แสดงเลยถ้าเป็นแรงดันตกสีแดงนะไม่ตกสีเขียวนะ เรากรองได้เยอะๆนะ ตัวนี้ใช้ขีดความสามารถของ GIS ดำเนินการ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะขีดความสามารถ GIS ก็ยัง Export ไปเป็น Excel ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เรากรองเมื่อกี้ก็ Export ไปเป็น Excel ได้นะครับ ครับสำหรับ 5 ขั้นตอนผมก็ขอจบ นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ